ขนลุก ดาราสาวชื่อดัง เชื่อ อ๋อม อรรคพันธ์ ยังไม่ไปไหน สัมผัสได้ยังไม่ไปไหน แม้ตัวจากไปแต่ยังอยู่ในความทรงจำของทุกคนสำหรับพระเอกดัง อ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศ ที่รักษาอาการป่วยจากโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมานานนับปี และเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตแสดงความอาลัยจำนวนมาก ล่าสุดพี่สาวที่สนิทในวงการอย่างกีตาร์ สิริพิชญ์ เปิดใจอีกครั้งเผย ส่วนตัวเชื่ออ๋อมยังไม่ไปไหน ตนสัมผัสได้อยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่น เสียง ในบ้านที่อ๋อมเคยอยู่ ก็ยังมีภาพเดิมๆที่อ๋อมเคยทำวนเวียนอยู่ตลอด สำหรับสภาพจิตใจของดาเรียดีขึ้นมากๆ พร้อมเผยดาเรียเป็นคนน่ารัก ที่ผ่านมาดาเรียคอยดูแลอ๋อมมาตลอด พอดาเรียรู้ว่าอ๋อมป่วยก็มาอยู่ไทย เพื่อดูแลอ๋อมทันที ซึ่งชื่นชม เพราะจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่ทุ่มเทขนาดนี้